เอาละครับ สวัสดี football lover ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม SC Day ครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาพรีวิวจัดทีมและวิเคราะห์เมืองทอง ยูไนเต็ดใน รีโว่ ไทยลีก สองพันยี่สิบเอ็ด นัดที่ สอง กันนะครับนะก็สำหรับนัดนี้นะก็จะเป็นเมืองทอง ยูไนเต็ดที่เปิดบ้านพบกับชลบุรี เอฟ ซี ในเอ่อในไทยลีกนะครับนะก็เรียกได้ว่าเป็นเอลกลาซิโก้เมืองไทยเลยก็ว่าได้นะครับนะเพราะว่าเออคือนัดนี้เนี่ยผมบอกเลยครับว่ามันแน่ๆนะครับก็ถ้ามันยังไงเนี่ยเดี๋ยวลองไปฟังพรีวิวกันก่อนนะครับนะก็คือพรีวิวเนี่ยก็เมืองทอง ยูไนเต็ดครับจะไม่มีผู้เล่นติดโทษแบนหรือบาดเจ็บเลยนะครับจากนัดที่เจอกับพีทีประจวบนะครับซึ่งจะมีเอ่อนักเตะเนี่ยที่ฟิตพอที่จะสามารถเป็นตัวสำรองได้ก็คือธีรพลเยาะเย้ยนะครับนะแต่ผมคิดว่านะเอ่อธีรพลเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับอาจจะแบบลงมาสัมผัสเกมนิดหน่อยอะไรประมาณนั้นนะครับนะคือแบบคือ เออธีรพลเนี่ยก็ไม่ได้ซ้อมมาประมาณหนึ่งเดือนนะครับก็ต้องให้เวลาพี่เขาพักฟื้นร่างกายก่อนนะครับนะ โอเคครับนะแล้วก็มีในส่วนของชลบุรี เอฟ ซี นะก็ไม่มีผู้เล่นติดโทษแบนหรือว่าบาดเจ็บก็เช่นกันนะครับก็เรียกได้ว่า full team เลยก็ full team ทั้งสองทีมนะครับนะก็มาเจอกันก็ผมบอกเลยครับว่ามันมันแน่ๆนะครับนะส่วนเรื่องจัดทีมเนี่ยเดี๋ยวผมจะจัดเฉพาะเมืองทอง ยูไนเต็ดแล้วกันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับไป เอาละครับก็มาดูในส่วนของแผนที่หนึ่งนะครับก็คือ สี่หนึ่งสี่หนึ่ง นะก็เรียกได้ว่าเป็นแผนที่ยูรอฟสกี้เนี่ยเรียกได้ว่าใช้บ่อยมากๆนะครับนะก็แบบเกือบเกือบทุกเกมครับเลือกแค่แผนนี้นะก็ไล่ตั้งแต่ผู้รักษาประตูครับก็คือเอ่อสมพรยศนะแล้วก็แบ็กซ้ายเนี่ยใช้เป็นวัฒนากรสวัสดิ์ละครนะครับเอ่อแล้วก็จะมีในส่วนของสลิงคานพรหมสุภาจับคู่กับลูคัสโรชานะครับนะก็ สลิงคานเนี่ยดูแบบว่าเอ่อเหมาะกับเกมนี้มากกว่านะครับเพราะว่าชาติชายเนี่ยผมคิดว่านะ เอ่อเทคนิคเนี่ยพอๆกันนะครับแต่ว่า สลิงคานเนี่ยดูเหมือนกับว่า จะเล่นบอลกับเท้าได้ดีกว่านะครับนะแล้วก็แบ็คขวาเขาจะไปจะใช้เป็นทางสุครปีนากาตาโพนะครับนะกองกลางตัวรับครับอันนี้ต้องมีกองกลางตัวรับหนึ่งคนที่ตัดเกมแบบเก่งๆครับก็คือภัทรพลอินทนีนะครับเหตุผลที่ต้องมีพี่พีมเนี่ยเพราะว่าเออ เรียกได้ว่าเกมรุกของเอ่อชลบุรีปีนี้นะครับเรียกได้ว่าโหดมากๆครับคือเจอกับ บี จี ปทุมครับนัดแรกอ่ะมีโอกาสยิงไปสิบแปดครั้งอ่ะทุกคนนะเออแต่มันอาจจะเกี่ยวกับเรื่องวิกเตอร์คาโดโซกับทางอันเนตูเยสเนี่ยเจ็บนะครับนะเออแต่ว่ายังไงก็มีอีรฟานฟานดี้นะครับเออแต่ว่ายังไงยังไงเราก็ต้องมีกองกลางตัวรับตัวตัดเกมไว้ก่อนนะครับแต่จริงๆเนี่ยผมเสียดายเอ่อพี่ฉัตรนะพี่ฉัตรมงคลนะครับนะคือแบบเสียดายมากๆครับเพราะว่า เอ่อฉัตรมงคลเนี่ยเป็นตัวตัดเกมที่เรียกได้ว่าโหดมากๆนะครับคือแบบ เสียใบเหลืองเนี่ยก็ไม่ได้ง่ายนะครับแต่ว่าตัดเกมดีมากๆนะครับคือผมเห็นแล้วเนี่ยโอ้โหแบบ เก่งมากๆครับอันนี้ผมบอกเลยแต่ผมเสียดายมากๆที่เมืองทองยูไนเต็ดไม่ต่อสัญญากับทางพี่ฉัตรนะก็เป็นสัญญายืมตัวใช่ไหมคะแต่จริงๆผมอยากให้ซื้อขายมานะครับนะอืม นะครับนะก็มาดูส่วนของสี่เกมรุกนะครับก็คือวิลเลียนพอฟนะครับนะครับนะแล้วก็ เอ่อกองกลางตัวรุกนะครับก็ใช้เป็นทางวีระเทพป้อมพันธ์กับทางซาดอมีซาเยฟนะครับนะก็สองคู่นี้ก็ต้องใช้กันอยู่แล้วนะครับนะวีระเทพเนี่ยเป็นตัวโฮบอลนะครับเป็นตัวเก็บบอลนะแล้วก็ทางซาดอมีซาเยฟเนี่ยเป็นตัวปั้นเกมนะครับเป็น playmaker นะ แล้วก็ทางขวานะครับใช้เป็นเจสซี่เคอร์เรนนะครับนะก็แทนที่ของพี่ชายอุทรานะก็จริงๆคือพี่เคนกับเจสซี่เนี่ยเออจริงๆเนี่ย สามารถสลับลงกันเล่นได้นะเพราะว่าฝีมือเนี่ยผมเรียกได้ว่าพอๆกันเลยนะครับแต่ว่าประสบการณ์ในไทยลีกเนี่ยจริงๆอ่ะเมื่อปีที่แล้วอ่ะเออ พี่เคนเนี่ยไม่ค่อยได้ลงนะครับแต่ว่าเจสซี่เนี่ยได้ลงแบบสม่ำเสมอนะครับก็มันก็ดีกว่านะครับที่เลือกใช้ทางเจสซี่เคอร์เรนแล้วเราก็ได้เห็นแล้วครับว่าสไตล์การเล่นเนี่ยค่อนข้างแตกต่างกันเลยนะครับก็คือแบบดีมากๆนะสำหรับสองคนนี้นะก็คือเจสเอ่อทางเอ่อพี่เคนนะครับก็ใช้วิธีการเล่นแบบการจ่ายบอลทะลุช่องหรือว่าการเลี้ยงนะครับใช้ความเร็วอะไรประมาณนี้เจสซี่เคอร์เรนเนี่ยจะใช้วิธีการแบบ press เป็นการ pressing นะครับใช้ความขยันของตัวเองนะครับนะ ก็สำหรับของสองสองคนนี้นะครับก็ เอ่อเรื่องความเก่งเนี่ยพอๆกันนะครับนะแต่ว่าถ้าให้เหมาะกับเมืองทองจริงๆนะครับก็คือเจสซี่เคอร์เรนนะครับแต่ว่า เออเออพี่ชาเนี่ยเหมาะสมกับการเป็น super sub มากกว่านะครับนะ แล้วก็ส่วนกองหน้าตัวเป้าครับแน่นอนครับก็คือพี่ก๊อฟอดิศักดิ์ไกรสอนแน่นอนครับ นะก็เมื่อเกมที่แล้วครับสำหรับพี่ก๊อฟนะก็มีโอกาสง้างเท้ายิงไปแค่หนึ่งรอบนะครับนะก็ไม่ค่อยเยอะนะครับแต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยก็ลงมาเล่นเป็นเอ่อ ลงมาเล่นต่ำนะครับคือลงมาต่ำเพื่อจะเก็บบอลนะครับนะส่วนอีกประตูไอไอไอประตูเสมอกับพีจีประจวบเนี่ยก็พี่ก๊อฟก็มีส่วนร่วมด้วยนะครับนะอืมนะครับนะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของแผนที่สองกันดีกว่านะครับโอเคไป โอเคก็ก็มาอยู่ในส่วนของแผนที่สองแล้วนะครับก็คือ สี่สองหนึ่งสาม นะครับนะก็สำหรับแผนนี้นะก็โค้ชโอเนี่ยยังไม่เคยใช้นะครับแต่ผมคิดว่านะเหมาะกับสไตล์ของโค้ชโอแล้วก็เหมาะกับเกมที่ต้องเจอกับชลบุรีซึ่งซึ่งแบบเกมรุกมาเต็มๆนะครับซึ่งแผนนี้เนี่ยจะเล่นในทั้งรับและก็รุกนะครับนะก็อืมก็เกมรับเนี่ยเหมือนเดิมนะครับก็คือสมพรยศวัฒนากรเอ่อเฉลิมคางคุณสุภาแล้วก็ลูคัสโรชาแล้วก็เอ่อพี่ต้าสุพรบิดากาตาโพนะครับนะส่วนกองกลางตัวรับเนี่ยเราจะให้เป็นพัฒนพลอินทนีนะที่เป็นตัวตัดเกมซึ่งจะยืนต่ำกว่าเอ่อวีระเทพป้อมพันธ์นิดหน่อยนะครับนะก็ดูจากรูปได้นะครับส่วนวีระเทพป้อมพันธ์เนี่ยจะเป็นตัวโฮบอลที่สามารถจ่ายบอลได้ง่ายขึ้นนะครับก็คืออยู่หลังซารอมิซาเยฟแล้วก็สามารถจ่ายบอลออกข้างให้กับทางวิลเลียนพอฟแล้วก็เจสซี่เคอร์เรนได้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นแผนที่ น่าสนใจมากๆนะครับนะส่วนกองกลางตัวรุกเนี่ยก็ซารอมิซาเยฟนั่นแหละครับนะก็เกมรุกเนี่ยเหมือนเดิมนะก็คือวิลเลียนพอฟเอ่อเจสซี่เคอร์เรนแล้วก็อดิศักดิ์ไกรสอนนะครับนะก็อย่างที่ผมบอกไปครับว่าจะทำให้วีระเทพป้อมพันธ์เนี่ยเล่นง่ายขึ้นเยอะมากๆนะครับนะเพราะว่าซาดอมิซาเยฟเนี่ยสามารถ ลงมารับบอลต่ำได้นะครับแล้วให้วีระเทพเนี่ยคือคือสองคนนี้สลับสลับกันเล่นได้นะครับนะซึ่งเรียกได้ว่าแบบ คือจะเห็นได้ว่าจ่ายบอลง่ายขึ้นมากๆครับดูจากตรงนี้เลยก็ได้ไม่ต้องลากเส้นอะไรเลยครับนะคือแบบจ่ายเงินคือแบบจ่ายบอลได้ง่ายขึ้นมากๆนะครับนะก็ อืมนะครับอันนี้ก็เป็นแผนที่น่าสนใจมากๆนะแล้วก็ถ้าสมมุติว่า เอออยากได้ความเร็วนะครับ ก็จะมีในส่วนของธีรพลเยาะเย้ยนะก็มาเล่นแทนวีระเทพป้อมพันธ์ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ก็จะมีในส่วนของปรเมศแล้วก็กรวิทย์นะนะครับนะแล้วก็จะมีวงศกรไทยคุณเทวินนะครับ ที่สามารถตัดเกมได้เหมือนกับทางพัฒพลอินทนีได้ด้วยนะครับนะก็มีพิชาอุทาที่สามารถแทนเจสซี่เคอร์เวนได้ก็เรียกได้ว่าเมืองทองปีนี้นะครับขุมกำลังเนี่ยก็พอใช้ได้เหมือนกันนะครับนะก็อืมนะครับโอเคครับก็มาดูในส่วนของแผนที่สามกันเลยครับโอเคไป โอเคครับก็มาดูในส่วนของแผนที่สามนะครับก็คือแผน สาม สี่ หนึ่ง สอง ครับแผนนี้เนี่ยคือ โค้ชโอเนี่ยคงจะไม่เลือกใช้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าผมเอามาเล่นๆครับเพราะว่ามันเป็นการเล่นเกมรับแบบสุดๆนะครับแต่ว่าคือมันก็ไม่ใช่สไตล์ของโค้ชโออยู่แล้วนะครับเพราะว่า คือโค้ชโอเนี่ยจะเป็นสไตล์แบบบุกแหลกนะครับซึ่งสไตล์นี้เป็นการเล่นเกมรับแต่ว่าถ้าจะเล่น play safe เนี่ยผมคือผมอยากให้โค้ชโอเนี่ยเล่นแผนนี้นะครับเพราะว่าเออ แผนเนี้ยจะสามารถเล่นได้แบบหลากหลายนะครับเหมือนกันนะแล้วก็สามารถเปลี่ยนแผนได้ง่ายเหมือนกันนะครับคือแบบเรานำอยู่เราสามารถเปลี่ยนแผนได้ได้อยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าสไตล์ของโค้ชโอไม่ใช่อย่างนั้นนะครับซึ่งแผนนี้ผมสร้างมาเล่นๆนะครับก็คือเอ่อทางลูคัสโรชาครับเป็นตัว ตัวต่ำนะเป็นตัวต่ำสุดยืนคู่ๆกับทางสมพรยศก็เลยก็ได้นะครับนะแล้วก็ทางฝั่งขวาครับเป็นเซนเตอร์ทางฝั่งขวานะก็คือสลิงคานทองสุภะนะฝั่งซ้ายก็ใช้เป็นทางมาโกบารินีนะครับหรือว่าชาติชายแสงดาวก็ได้นะอ่านะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของเอ่อ เอ่อผมจะเรียกว่าอะไรครับทางทางทางสุพรเนี่ยน่าจะเรียกได้ว่าเอ่อปีกขวาแล้วกันนะแล้วก็ เอ่อปีกซ้ายก็จะใช้เป็นทางวัฒนากรแล้วก็เป็นการขยับเอ่อทั้งสองคนเนี่ยเล่นเล่นดันขึ้นมานะครับแล้วก็จะมีส่วนของวีระเทพป้อมพันธ์นะที่ยืนคู่กับทางทางพัฒนพลอินทนีนะก็มันก็ไม่ใช่สไตล์ของทางวีระเทพอยู่แล้วนะครับนะซึ่งแผนนี้เนี่ยผมก็ไม่อยากให้ทางทางมาริโอนะครับเลือกเลือกเลือกใช้อยู่แล้วนะเพราะว่าทำให้เมืองทองเนี่ยเล่นบอลน่าเบื่อนะครับนะอืม นะแล้วก็จะมีส่วนของกองกลางตัวรุกนะก็ใช้เป็นทางกระดอมีซาเยฟนะครับ แล้วก็กองหน้าตัวเป้าคู่นะครับก็คือวิลเลนพอฟกับอภิศักดิ์ไกรสอนนะแต่ว่าทางวิลเลนพอฟเนี่ยจะยืนต่ำกว่าหน่อยๆนะครับนะแต่ว่าในภาพเนี่ยมันจะยืนคู่กันใช่ไหมแต่ว่าวิลเลนพอฟเนี่ยต้องลงมาเป็นเอ่อ second striker นะครับนะจริงๆแผนนี้เนี่ยมันก็ เออมันก็ดูไม่ค่อยใช่แบบสไตล์ของโค้ชโอนะแต่ว่าเออก็ถ้าแบบเรานำอยู่เนี่ยเราสามารถใช้แผนนี้ได้นะครับนะอืม โอเคครับนะก็เดี๋ยวเราไปดูส่วนของบทวิเคราะห์แล้วก็การคาดการณ์สกอร์กันดีกว่านะครับโอเคไป โอเคครับนะก็มาคาดการณ์ผลสกอร์กันนะครับก็คือผลสกอร์ที่หนึ่งก็คือศูนย์ หนึ่ง สองก็คือหนึ่ง ศูนย์แล้วก็สามก็คือสอง สองนะครับนะก็ยังไม่ต้องพูดอะไรเยอะครับมาฟังบทวิเคราะห์กันก่อนนะครับนะก็คือเหตุผลที่ต้องมีถึงสามสกอร์เพราะว่าชลบุรีเนี่ยยกยกระดับตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจนกลายเป็นทีมที่แบบน่าสนใจมากๆนะครับซึ่งเมืองทองเนี่ยยังฟอร์มที่อยู่แบบแกว่งๆอยู่นะครับครึ่งแรกไม่ดีครึ่งหลังดีนะครับทำให้ผมคิดว่านะเกมนี้มีโอกาสออกถึงสามหน้านะครับก็คือเอ่อเมืองทองชนะชลบุรีชนะหรือว่าเสมอนะครับส่วนเรื่องสกอร์เนี่ยถ้าสมมติมีทีมไหนชนะเนี่ยจะคงไม่ขาดนะครับแต่ถ้าเสมอเนี่ยคงจะยิงกันมันนะครับนะก็แบบเออนะก็บทวิเคราะห์เนี่ยก็น่าจะเข้าใจกันอยู่แล้วนะครับนะก็ นั่นนะครับชลบุรีเนี่ยก็ฟอร์มฟอร์มเมื่อเมื่อนัดที่แล้วเนี่ยก็เรียกได้ว่าดีมากๆนะครับนะแต่เมืองทองเนี่ยฟอร์มครึ่งแรกเนี่ยผมเรียกได้ว่าแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับนะแต่ว่าครึ่งหลังเนี่ย สู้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 ได้ทุกทีมแบบที่เอ่อโค้ชโอบอกเลยนะครับนะก็อืมก็ประมาณนั้นนะครับนะก็สำหรับชลบุรีนะก็เกมรุกเนี่ย เรียกเรียกได้ว่าน่ากลัวนะแต่เกมรับยังหลวมๆอยู่นะก็มีเป็นเป็นอาจจะเป็นโอกาสที่ทำให้เมืองทองเนี่ยเอ่อสามารถ มีโอกาสเหลื่อมๆชนะได้นะครับแต่ว่าถ้าสมมุติให้ผมเลือกสกอร์เดียวน่าจะเป็นในส่วนของเมืองทองยูไนเต็ดครับที่ เอ่อเฉือนชนะชลบุรี เอฟ ซี ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะโอเคครับนะก็ ก็สำหรับใครที่ยังสงสัยอยู่นะครับว่าช่อง SC Day เนี่ยจะเป็นช่องยังไงนะครับก็ สำหรับช่องนี้นะผมขอบอกก่อนเลยนะครับว่าผมจะทำแค่ข่าวของเมืองทองยูไนเต็ดเพียงเท่านั้นนะจะไม่มีข่าวของทีมอื่นเลยนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นแฟนคลับของเมืองทองยูไนเต็ดตัวยงเลยก็ได้ว่าได้นะครับนะก็ นะครับส่วนบทวิเคราะห์เนี่ยผมเขียนเองนะครับก็คาดการณ์ผมสกอร์เนี่ยผมก็คาดการณ์เองนะครับนะก็ถ้าสมมติว่าใครเชียร์เมืองทองเหมือนกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับนะแล้วก็เอ่ออย่าลืมติดตามคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับโอเคครับไปละสวัสดี